คนไข้เนี่ยอายุเยอะขึ้นเนี่ยแล้วก็บอกว่ามีอาการปวดเข่าเนาะพอปวดเข่าเนี่ยมาดูนี่เข่าเนี่ยเห็นไหม เทียบกันนะอันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวาเห็นไหมข้างขวาเนี่ยบวมชัดเจนเลยถ้าเกิดเทียบกับข้างซ้าย บวมแล้วก็ไอ้เวลาจับเนี่ยมันจะอุ่นๆด้วยนะแล้วพอมาตรวจไอ้เอ็กซเรย์นะพอมาดูเอ็กซเรย์นิดนึงนะฮะเนี่ยอันนี้ที่ดีอยู่เนี่ยมันต้องมีช่องว่างตรงนี้กว้างเมื่อไหร่ก็ตามผิวข้อมันเริ่มสึกไปเนี่ยไอ้ช่องตรงนี้มันจะเริ่มแคบลงมา เนี่ยที่จริงอันนี้ข้างนี้ก็เป็นข้างนี้ก็เป็นนะแต่ว่าที่มันปวดบวมเยอะกว่าเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ย ไอ้ผิวข้อที่มันสึกเนี่ยมันกระตุ้นให้เยื่อบุมันอักเสบพอเยื่อบุอักเสบมันเลยผลิตน้ำออกมาเนี่ยเดี๋ยวมาดูนี่มันตรวจอัลตราซาวด์ นะนี่เราตรวจอัลตราซาวด์ที่ข้อเข่าเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้นนะ พอมีน้ำเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการอักเสบเกิดการบวมเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวแนวทางเลยนะหนึ่งเนี่ยเราจะดูดน้ำออกให้ก่อนนะแล้วก็ฉีดยาลดอักเสบหลังจากนั้นคุณแม่ใช้ใช้ความเย็นนะประคบเนาะประคบได้เยอะนะ ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะฮะประเด็นสำคัญที่สุดในการรักษาเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือลดอักเสบลดปวดเนาะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในเมื่อผิวข้อมันสึกไปแล้วเนี่ยไอยาบำรุงทั้งหลายไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ นะไม่ว่าจะเป็นพวกไอคอลลาเจนหรือว่าอะไรทั้งหลายที่โฆษณากันเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยนะฮะนะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเกิดคนไข้น้ำหนักเยอะเนี่ยก็คือต้องลดน้ำหนัก นะแล้วก็อันที่สองคือการปรับอิริยาบถพฤติกรรมเนี่ยก็คือคุกเข่าขัดสมาธิเพียบนั่งยองกับพื้นเนี่ยไม่ควรทำเนาะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอายุเยอะก็คือเรื่องของไอ มันเสื่อมตามวัยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นบางทีพวกกลูโคซามีนหรือว่าอย่างอื่นที่บอกว่าช่วยได้เนี่ย ที่มันช่วยได้เนี่ยมันผลที่มันช่วยเนี่ยมันไม่ต่างกับเขาเรียกว่าเป็น placebo effect placebo effect ก็คือเหมือนว่าคนไข้กินแล้วรู้สึกดีอ่ะมันก็เลยหายปวดแค่นั้นเองแต่ที่จริงก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ